ขอถามถึงว่าที่คุณปู่นิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นไหมคะใกล้จะได้เจอหน้าหลานแล้ว
ตื่นเต้นสิเป็นธรรมดาเราก็อยากเห็นว่าแบบเออแบบเราเห็นใน อย่างว่าเลยเดี๋ยวนี้อัลตราซาวด์มันเป็นภาพสามมิติสี่มิติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็สู้เห็นหน้าจริงๆไม่ได้หรอกคืออันนั้นมันเป็นแค่หน้าของการคาดเดาใช่ไหมหน้าเหมือนคอมพิวเตอร์ทำมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะถามว่าตอนนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่แล้วอยากเห็นนับวันถอยหลังเลยไม่น่าเชื่อว่าแต่ละเดือนมันจะผ่านพ้นช้าขนาดนี้
อุ้ย
ไม่เหมือนตอนยังไม่มีเลยเดือนนึงผ่านเร็วจังเลยวะ
<laughs> คิดว่า
แป๊บเดียวแป๊บเดียวหกสิบกว่าปีแล้ว
คิดว่าน่าจะเหมือนปู่หรือว่าเหมือนใครคะ
เอาเขาต้องเหมือนพ่อกับแม่เขาสิ มาเหมือนกันฉันได้ยังไงล่ะ
อยากให้
แต่
บ้า
ว่าลึกๆก็อยากให้เหมือนปู่ไหมคะ
ตาเหมือน อยากให้เหมือนเออ
ไม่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 จริงๆลึกโอ้โหจริงๆลึกๆเหรอถามว่าอยากให้หน้าเหมือนอยากให้หน้าเหมือนพ่อกับแม่เขามากกว่าเขาเป็นส่วนผสมที่ลงตัวไปแล้วใช่ไหม มามาหน้าเหมือนทั้งเรามันจะสดจากขวดไปหน่อยนะหน้าจะออกแนวดุดันไม่ได้หรอกหน้าเราเราชอบให้หน้าเหมือนเหมือนหน้าเหมือนทั้งเปาก็ได้ครึ่งหนึ่งของเปาครึ่งหนึ่งของของเอิร์ธอะไรเงี้ยตีตีหมวยหมวยหน่อยแบบเอิร์ธแต่ว่าตาโตๆแบบเปานี้นะ
อืม
ใช่เปล่าน่ารักโอเคเราว่าลูกหลานเราน่ารักแน่
ปู่เตรียมรับขวัญหลานยังไงบ้างคะ ต้อง
ก็เตรียมอุ้ม ของเงินนะสิเงิน
รับรับขวัญรับขวัญ
เงินทองที่ดินค่ะ
เฮ้ยเงินทองที่ดินมันมันมีพร้อมมีให้อยู่แล้ว มันมันลูกคนเดียวมันก็เป็นหลานเงี้ยมันก็ต้องเขาก็ต้องได้อยู่แล้วถ้าเรามีนะ
เรียกว่าทุ่มหมดหน้าตักเลยไหมคะให้กับคุณหลานเนี่ยทุ่มให้หมดหน้าตักเลยไหมคะกับคุณหลาน
ถ้าเรามีนะ ฮะ ทุ่มหมดหน้าตักเลยไหมคือเราก็ให้พ่อเขาไปอะเนาะให้พ่อให้สะใภ้ไปหมดแล้วให้พ่อให้แม่เขาไปอะเนาะแต่จริงๆแล้วสุดท้ายเราว่าเขาคงถึงตัวเขานั่นแหละจริงๆเขาอยากได้อะไรเราก็คง แหมนะลูกหลานเป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
แล้ว
ป๋าดูหน้าตาอิ่มแบบมีความสุขมากอะไรเงี้ย
พูดพอพูดถึงหลานแล้วแบบหน้าตาแบบว่า
สดชื่น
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 สดชื่นวันนี้วันนี้เดินขึ้นไปข้างบนนี้เซ็นทรัลเวิลด์ไม่ได้มานานแล้วอะไปโซนทางนู้นน่ะโอ้โหยของเล่นเด็กทั้งนั้นเลย ตายแล้วเป็นลานเป็นลานเล่นของเล่นเด็กอะเป็นลานสวนสนุกของเด็กอะ
อ่า ค่ะ
กำลังพูดกับพูดกับนี่แม่ นี่อีกหน่อยเราต้องมาสิงอยู่แถวนี้เลยใช่ไหมเนี่ยพาแสนดีมาเที่ยว
เดี๋ยววันนี้พี่เปาก็มาด้วยใช่ไหมมาด้วย
มาด้วยมาด้วยเปาก็ท้องท้องใหญ่มากตอนนี้เธออาจจะอุ้ยให้หน่อย แต่ว่าเธอเขายังเออเปาเขาดีนะเขาท้องเนี่ยเขาหน้าสวยนะ
อ่า
หน้าเขาผ่องใสอยู่เนาะ เออโอเคเขาไม่เนี่ยเป็น บางคนเนี่ยเห็นตอนท้องกันหน้าจมูกจมูกบวมฟุอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เป็นนะเปาเขาไม่เป็นเขาเขาก็หน้าเหมือนตอนเขา เหมือนตอนเขายังไม่ท้องอ่ะหน้าเขาแบบนั้นนะแต่แต่ตัวแต่ตัวแต่ตัวตัวตัวเขาเป็นทรงแม่ทรงคุณแม่ใช่
คือพี่เปา
แล้วเธอก็ท้องปุ๊ดเลย
คือตอนนี้คือทำงานจนแบบวินาทีสุดท้ายเลยไหมพี่เปา
คือเราก็ถามเปาแหละว่าเอ้ยเปามันงานมันมีก่อนหรือมันมีหลังท้องวะ งานมันมีมาก่อนท้องหรืองานมันมีหลังท้องมาปรากฏว่า ก่อนท้องก็มีนะแต่ว่าหลังท้องแล้วก็มีมาอีกก็ส่วน
อืม
เหมือนแสนดีเขาก็ให้ให้โชคให้ดวงเหมือนกันนะจ
อ่า
ริง พี่รู้สึกเลยแบบเฮ้ยเป่าพอหนูท้องนี่แบบแสนดีนี่งานชุก <laughs> งานเยอะงานทั้งทีวีรายการทีวีมีทั้งคอนเสิร์ตมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยนี่ก็แบบว่า เดือนกันยาเนาะเขาจะคลอดไม่เกินไม่เกินเดือนกันยาหมอบอกแล้ว ไม่เกินเดือนกันยาคลอดแล้วหนูจะพักแค่ไหนเนี่ยวันก่อนมีคนเขาถามมา live กันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาก็คนก็ถามว่าเธอจะพักไหมเธอบอกว่าเธอมีโอกาสพักได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเอง
อ๋อ
เขามีงานรอจ่อคิวแล้วเนี่ยผู้จัดการมันรอรับคิวอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ
ป๋า
ไม่เป็นไร
เห็นไหม
เป็นห่วงไหมคะแบบว่าท้องก็ยังต้องทำงานอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่หรอกเราว่าเขาแข็งแรงคือจริงๆแบบแบบ เป็นคนท้องเราว่าหญิงท้องได้ขยับไปมาบ้างดีกว่านะดีกว่านะเขาออกไปไหนมันอยู่บ้านเฉยๆผมว่าเครียดนะ
ค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้วอยากจะบอกคุณแม่ๆทั้งหลายแต่เราก็ไม่เคยท้องนะเราก็พูดไปเรื่อยนะเราเห็นเราเห็นแม่เราบอกอะแบบว่าคนท้องมันต้องขยันขยับตัวเนาะ
อืมแต่แล้วไม่ได้อะ
ไปไปเดินมาขยันเดินขยันอะไรอย่างงี้ใดๆมันร่างกายก็แข็งแรงไง ถูกไหมล่ะอืมเราก็ไม่รู้เพราะผมไม่เคยท้องเหมือนกันท้องมาหกสิบกว่าปีแล้วเนี่ยแม่งไม่คลอดที
ก็คือ ป๋ากิ๊กก็คือพร้อมที่จะเลี้ยงหลานก็อ่า
เลี้ยงเองหรือ
พร้อมสิ
แม่ไปมา
เลี้ยงไหมคะ
เพราะแม่เดี๋ยวไปทำงานละ
แม่ไปทำงานเดี๋ยวป่าเลี้ยงเอง
ได้เลย
เขาชอบเลย
ไม่ใช่ปัญหา
แล้วป๋ากิ๊กก็งานเยอะนะ
ไม่ใช่ปัญหาปัญหาเราเยอะแล้ว
แต่ป๋ากิ๊กก็งานเยอะอยู่นะ
ค่ะ อะไรนะ
ป๋ากิ๊กก็งานเยอะอยู่มีเวลาไหม
งานเยอะอยู่นะเรามีเวลาเลี้ยงหลานเหรอคะ
มี แหมมันต้องมีอยู่แล้วบ้าเหรอ มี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 แหมเลี้ยงหลานหลานทั้งคนเราก็ต้องดูแลของเราสิใช่ไหมล่ะ ปัญหาอยู่ที่ว่าจะให้เราเลี้ยงหรือเปล่านั่นเอง อีพ่อมันเนี่ยบอกว่ากลัวเราตามใจไง
อ่
อ๋อ
อีพ่อมันกลัวเราตามใจ
า
กลัวปู่ spoil หลาน
ถูกกลัว spoil แบบไอ้พ่อกิ๊กเลี้ยงได้แต่ว่าต้องตามกฎของเอิร์ธนะ
อ่า
อ๋อ
งี้นะเออนี่มันห้ามแล้วตั้งแต่แรกก็เนี่ยเราก็เอา
แล้วเอิร์ธกับเปาใคร
แหม
spoil ดู spoil
เอิร์ธเอิร์ธแล้วเอิร์ธก็บอกว่าทำไมทีสมัยเอิร์ธเด็กๆพ่อกฎเยอะจะตาย <laughs> กฎเกณฑ์พ่อเยอะจะตายเอา แล้วกับหลานนะไม่หรอแบบหลานแล้วก็เราก็คิดอยู่โอ้สงสัยเราจะ เราจะปล่อยแน่เลยเราจะกล้าดุเขาเหรอแล้วหลานหลานเป็นผู้หญิง
เออเออ
เราก็เลยบอกว่าไม่แสนดีก็เป็นผู้หญิงเอิร์ธเอิร์ธเป็นผู้ชายไม่เหมือนกัน เข้าใจเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกฎเกณฑ์นะกฎเกณฑ์บ้านผมเยอะแบบว่ากินข้าวในร้านอาหารต้องแบบนั่งนั่งที่โต๊ะนะห้ามวิ่งเล่นไม่ได้ร้านอาหารไม่ใช่สวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยกฎเกณฑ์สมัยเอิร์ธอ่ะ
เออ
พ่อบอกให้นอนต้องนอน ถึงเวลากินต้องกินอย่ามาแบบเดี๋ยวค่อยกินหรือว่าไปวิ่งเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยดุ เขาบอกพ่อเขาดุ
แล้วอย่างเปาเปากับเอิร์ธใครดูแบบ spoil ลูกมากกว่ากัน
เราว่านะอย่าหาว่าเราเมาลูกสะใภ้นะเราว่าเปาวลี
อ่า
เราว่าเปาวลีใจดี
อืม
ดีไม่ดีพ่อมันดุเลยแม่จะร้องไห้เอาอ่ะ เปาลีเขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนใจดี ยังไงกันเนี่ย นู่นนี่นั่นเขาใจดีเขาใจดีเปาอ่ะ อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพี่เอิร์ธเขาเขาค่อนข้าง strict เขามีกฎเกณฑ์ของเขาเขาเป็นคนเจ้าระเบียบนิดหน่อย นิดนึง
โบราณเขาบอกว่าปู่กับย่าเนี่ยเวลา
โบราณ โบราณยุคไหนอ่ะเออ
เวลาเวลาเวลาเลี้ยงลูกอาจจะอีกแบบหนึ่งแต่เวลาเลี้ยงหลานเนี่ยจะดีกว่าเลี้ยงแล้วป่าจะเป็นอย่างนี้ไหมคะ
เออใช่ อะไรวะแขนงแรงกว่าโน
อ่า
<laughs> เขาว่า
โบราณโบราณนั่นก็หนอ
โบราณไหมแขนงแขนงถูถูกต้อง เราว่านะตอนนี้ขนาดเรายัง เรายังเขาเรียกอะไรยังไม่มาเลยอ่ะฉันนี่ยังไม่ออกมาเลยเรายังรู้สึกว่าเราหลงเลยเราไปดูของว่าก็วันก่อนไปดูของเห็นเปล่า
ค่ะ
ไปดูเฟอร์นิเจอร์เตียงเติมที่อีเกีย ไอ้ลูกก็พาเข้าใจนะชวนแม่ไปดูไง
อ่า
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธชวนพี่อีทไปดูอ่ะ แง่เนี่ย ย่าจ่ายตังค์อยู่แล้ว ชัวร์
เหมือนเขารู้ว่าใครจะไปจ่ายเงิน
เอานี่ลูกเอานั้นลูกเอานี่อันนี้เตียงใช้แบบนี้ลูกเนี่ยคุณย่า
ตอนนี้ของหลานเต็มหรือยังคะห้อง
ไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็น
เออ
เช่นเตียงตู้โต๊ะแต่งตัวโต๊ะแต่งตัวไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่มันไม่ให้โต๊ะแต่งตัวที่นอนเตียงเตียงนอนเตียงนอนพี่เลี้ยงเว้ย
แต่น้องพี่เลี้ยง
ของพี่เลี้ยงนี่นอนพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงยังไม่มีพี่เลี้ยงยังไม่มีเลยนะ
แต่มีเตียงไว้
อ๋อแต่มี
แต่
ก่อน
เตียงแล้ว
มีเตียงแต่มีเตียง เก้าอี้โยกเก้าอี้โยก
เออ
อ๋อ
มีเก้าอี้โยกเพื่อคุณแม่คุณแม่ให้นมลูกให้นมบุตรแล้วเพีย
เออ
มีที่พาดเท้าอะไรอย่างเงี้ยมีโซฟา
จำเป็นเนาะทุกอย่างจำเป็น
ใช่ทุกอย่างจำเป็นทุกอย่างจำเป็นเพราะ
แต่ดูแล้วพี่เลี้ยงไม่ต้องแล้วมั้งคะน่าจะทั้งปู่ทั้งย่า
เฮ้ยต้องสิ
เราต้องมี
ก็น่าจะปู่ย่าต้องไอ้นี่แล้วอ่ะ
ต้องสิ ไม่ให้มันเป็นคนอุ้มเราสิดูแล
อ๋อ
เราดู ให้มันเป็นคนเอาถูกมาเราอุ้มตลอดเวลาไม่ได้หรอกยิ่งยิ่งถ้าแบบเริ่มวิ่งได้นะถ้าเริ่มเดินได้นะยิ่งต้องมีพี่เลี้ยงเลยให้มันวิ่งไล่จับ
อ่า
วิ่งไล่จับครูอาจจะ
เราวิ่งไม่ทัน
แล้วเราค่อยสั่ง
วิ่งตามไม่ทัน
ไม่เราสั่ง
อ๋อ
เราสั่งพี่เลี้ยงอีกทีไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา คนอยากรู้เขาอยากรู้รู้เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะดูป่าน่าจะเห่อะมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่รอยแผลแพ้ภูมิแพ้บ้าเหอะ ไม่หรอกแต่เป็นธรรมดานะแหมคน ปู่ ก็พวกพี่ตาพี่จิกเลยเห็นก็เหมือนกันแน่ไม่มาทำงานเลยแม่เนาะ แต่เรานี่แต่เรายังต้องไปอยู่แต่เขาโอเคถือซะว่าอันนั้นเป็นงานอดิเรก
อ่า
อ่า
ดูหลานเป็นงานหลัก <laughs> ดูหลานเป็นงานหลัก